ค่ะสวัสดีท่านผู้ฟังและน้องๆเยาวชนที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ ค่ะช่วงนี้นิทานกฎแห่งกรรมก็กลับมาพบกับท่านผู้ฟังและน้องๆเช่นเคยตามนัดนะคะ ค่ะท่านผู้ฟังคะเด็กหรือว่าเยาวชนที่ได้เกิดขึ้นมาแล้วนะคะและก่อนที่เขาจะเติบโตขึ้นมาบนโลกใบนี้นั้น คิดว่าศีลธรรมนะคะแล้วก็การปลูกฝังสิ่งที่ดีๆให้กับเด็กๆก็จะทำให้เขาเติบโตขึ้นมา มีอนาคตที่ดีแล้วก็ที่สดใสนะคะ คุณพ่อคุณแม่จึงถือว่า เป็นครู คนแรกของบุตรนะคะ ซึ่งการที่เด็กเหล่านั้นจะเติบโตขึ้นมาเป็น คนดีในอนาคต เชื่อเหลือเกินค่ะว่าพื้นฐาน ทางด้านจิตใจ ก็จะต้องถูกปลูกฝังมา บุคคลนั้นก็คือคุณพ่อคุณแม่ ของเด็กนั่นเองนะคะ กฎแห่งกรรมวันนี้นะคะเราจะ ไปรับฟังเรื่องราวของครอบครัวหนึ่งนะคะ คุณพ่อคุณแม่ ถ้ามีความรักความอบอุ่นให้กับลูกของตนแล้ว แต่ทว่าครอบครัวนี้ ผู้ที่เป็นมารดานะคะ เพลิดเพลินกับเรื่องที่ไร้สาระ จนลืมลูกของตัวเอง ลืมว่าลูกของตัวเองจะมีชีวิตต่อไปอย่างไรในอนาคต และเขาทราบหรือไม่คะว่า เด็กเหล่านั้นนะคะ เมื่อเขาขาดความอบอุ่น จากผู้ที่เป็นแม่แล้ว ผลมันจะเป็นเช่นไร กลับไปฟังเรื่องราวของครอบครัวนี้พร้อมกันนะคะ ผมเคยมีภรรยา เธอมีหน้าตาสวยมาก เธอชอบแต่งตัวด้วยแฟชั่นที่นำสมัย รักษาหุ่นและทรวดทรงให้ดูดีอยู่ตลอด ผมจึงรู้สึกภูมิใจ ที่ได้เธอมาครอบครอง เราสองคนมีความสุขมากในช่วงแรก ของการใช้ชีวิตคู่ ไม่ว่าเธอจะทำอะไร ผมจะให้สิทธิ์เขาเต็มที่ ภรรยาผมชอบเข้าร้านเสริมสวย ขัดหน้า อบตัว แล้วก็อบสมุนไพรเพื่อลดน้ำหนัก จากนั้น ก็ยังชอบช้อปปิ้ง ดูหนังฟังเพลง แล้วก็เที่ยวเตร่กับเพื่อนฝูงในยามค่ำคืน ซึ่งเรื่องนั้นผมก็ไม่เคยว่า เพราะถือว่ามันเป็นความสุขของเธอ แต่เมื่อภรรยาผมเริ่มตั้งท้อง ผมก็เป็นห่วงสุขภาพของเขาและลูกในท้อง จึงทำให้ผมและภรรยา เลิกพฤติกรรมที่ทำอยู่ เพื่อคอยประคบประหงม ให้ลูกของผมได้คลอดออกมาอย่างสมบูรณ์แข็งแรง แต่ภรรยาของผม เธอไม่เคยเชื่อฟังผมเลย เธอยังคงทำทุกอย่างอยู่เหมือนเดิม จนกระทั่ง ลูกของผมลืมตาออกมาดูโลก ด้วยสุขภาพที่ไม่ค่อยแข็งแรงนัก ซึ่งตรงนี้เขาต้องได้รับความดูแลจากแม่มากเป็นพิเศษ แต่ภรรยาผม เขาไม่เคยสนใจลูกเลย เพราะว่ามัวแต่เอาเวลาไปทำเรื่องไร้สาระ เมื่อลูกของผมร้องหิวนม ริน ลูกร้องหิวนมแล้วนะ พี่ก็เอาขวดนมที่ตั้งอยู่ยัดใส่ปากมันไปสิ นี่ริน รินก็รู้นะว่าลูกนะไม่กินนมขวด เขายังเล็กมากนะ เขาอยากดูดนมแม่ เลิกออกกำลังกายนะแล้วก็มาให้นมลูกก่อนไม่ได้หรือไงริน ไม่ได้ รินไม่ยอมเสียเวลาไปกับความอ้วนมากกว่านี้นะ ดูสิต้องมีรูปร่างที่น่าเกลียดมาตั้งนานหลายเดือน ไปไหนก็ไม่ได้อายคนอื่นเขา รู้อย่างเนี้ย รินไม่ท้องดีกว่า ทำไมรินพูดแบบนี้ล่ะ นี่ลูกของเรานะ คลอดลูกแค่เนี้ย มันคงไม่ทำให้รินหมดสวยหรอก เดี๋ยวเดียวก็กลับมาเป็นปกติได้ แต่ลูกของเรานะสิ รินก็รู้นะ ว่าเขาไม่ค่อยสบาย นมแม่น่ะจะสร้างภูมิคุ้มกันได้หลายอย่าง พี่ว่ารินน่ะมาให้นมลูกก่อนดีกว่านะ ไม่รินจะออกกำลังกาย รินก็ยังคงตั้งหน้าตั้งตาดูแลตัวเอง แล้วก็ปล่อยให้ลูกผมกินนมขวดอยู่แบบนั้น ผมไม่รู้ว่าจะทำยังไง ดุด่าว่ากล่าวเธอแล้ว แต่ก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมา ลูกของผมไม่สบายทุกวัน เดี๋ยวท้องเสีย เดี๋ยวตัวร้อน บางวันชักจนตาตั้ง หน้าเขียวคล้ำ ผมต้องอุ้มไปคลินิกเด็กแถวบ้าน จนลูกของผมเป็นลูกค้าขาประจำของที่นั่นไปแล้ว มีส่วนลดหลายเปอร์เซ็นต์ถ้าเขาเข้าไปใช้บริการ แต่ตรงนี้ผมไม่ชอบ ผมอยากให้ลูกผมไม่ต้องแวะเวียนไปที่นั่นอีก ถ้าไม่อยากให้เขากลับมาที่เนี่ย ก็ต้องให้เขาทานนมแม่ให้มากๆนะครับ ครับคุณหมอ ผมจะพยายามภรรยาของผมน่ะ ให้นมลูกกินครับคุณหมอ ดีแล้วครับ เด็กเล็กๆแบบนี้ นมแม่น่ะดีที่สุด คุณรู้ไหม นมแม่น่ะจะเป็นยาชั้นดี ถ้าแกกินจนกว่านมแม่จะหมดไปเองน่ะ เพียงเท่านี้ ลูกของคุณก็จะแข็งแรง ผมเชื่อในสิ่งที่หมอพูด แล้วก็อยากเหลือเกินที่จะทำตามที่คุณหมอบอก นี่ถ้าผมเป็นแม่ของเด็ก เป็นแม่ของลูกผมเอง แล้วน้ำนมผมไหล ผมใช้ลูกผมกินชนิดที่เรียกว่า ถ้าไม่อิ่มก็ไม่ต้องถอนออกจากปากเลยทีเดียว แต่ผมก็ทำแบบนั้นไม่ได้ ผมสงสารลูกเหลือเกิน กินนมขวดไปก่อนนะลูก โถเอ้ยทำไมไม่ยอมกินล่ะลูก แล้วนี่พ่อจะทำยังไงดีเนี่ย ริน พี่ขอร้องนะ เอานมให้ลูกกินหน่อยสิ ลูกร้องไม่ยอมหยุดแล้วนะ ก็ได้ก็ได้ แต่แป๊บเดียวนะ เพราะว่ารินน่ะไม่อยากให้หน้าอกรินยาน บางวันก็ถือว่าลูกผมโชคดี ถ้าบังเอิญวันนั้นภรรยาของผมเข้าใจอ่อน แต่นั่นมันก็เป็นเพียงแค่ระยะเวลาสั้นๆ เพียงไม่นาน เธอก็จะปล่อยให้ลูกร้องเหมือนเดิม ผมจึงคิดว่า ถ้าปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปคงไม่ได้การ ผมจึงได้นำความทุกข์ใจไปเล่าให้แม่ของผมฟัง แล้วก็เป็นความบังเอิญหรือว่าบุญเก่าของลูกผมยังไงก็ไม่รู้ พี่ยุพา ลูกสาวของเพื่อนแม่ ซึ่งมีบ้านอยู่ติดกัน เขาคลอดลูกพอดี แล้วก็มีน้ำนมไหลมากมาย จนลูกของเขากินไม่หมด ลูกผมจึงได้รับอาสา อิ่มสบายท้องไปเลย ดูสิ อิ่มแล้วหลับปุ๋ยเลย ไม่ร้องงอแงเหมือนมาตอนแรกเลย ครับพี่ ผมขอบคุณพี่มากๆเลยนะ ที่ให้นมลูกผมกินน่ะ อ๋อ ไม่เป็นไรหรอกจ้า ถ้าวันไหนพาลูกมาหาแม่ ก็พาแกมากินนมพี่อีกได้นะ แล้วพี่ไม่กลัวน้ำนมจะหมดแล้วลูกพี่ไม่มีกินหรือไงครับ แหมพี่จะกลัวทำไมล่ะน้ำนมแม่น่ะยิ่งกินสิมันยิ่งไหลไม่มีวันที่จะหมดไปง่ายๆหรอกนะ เธอพาลูกมากินถึงอายุสามขวบพี่ก็ยังมีให้กินนะ พี่ยุพา ช่างมีความเมตตากับลูกของผมจริงๆ เพราะนับตั้งแต่วันนั้น ผมก็พาลูกไปให้พี่ยุพาป้อนนมให้ พี่ยุพาเลี้ยงลูกผมควบคู่ไปกับลูกของเขา ลูกผมดูแกมีความสุขมาก ไม่ร้องไห้เหมือนเมื่อก่อน และไม่กี่วัน แกก็ได้โตขึ้นอย่างผิดหูผิดตา แถมยังแข็งแรงอีกด้วย ขอบคุณพี่ยุมากนะครับที่ทำให้ลูกของผมน่ะกลับมามีชีวิตขึ้นอีกครั้ง เนี่ยถ้าไม่ได้พี่ ป่านนี้ลูกผมคงตายไปแล้ว เด็กน่ะก็ต้องการความอบอุ่นจากแม่นะ พี่น่ะแค่ให้นมเขากินเขายังกลับมาดีได้ขนาดนี้ เนี่ยถ้าเป็นแม่จริงๆของเขาให้ความรักแล้วก็คอยให้นมแล้วก็อุ้มชูเขาบ้าง เขาจะต้องโตวันโตคืนมากกว่านี้แน่ๆพี่เชื่ออย่างนั้นนะ แม่พี่ยุ แต่พี่ก็รู้เนี่ยนะว่าเมียของผมนะเขาไม่เหมือนแม่คนอื่น วันๆเห็นทำแต่เรื่องที่ไร้สาระไม่เคยสนใจลูก เนี่ยขนาดผมพาลูกกลับไปนอนที่บ้านตอนกลางคืน เขายังไม่เคยจับต้องตัวลูกเลย พอลูกร้องนะ ก็ไม่ให้กินนมตัวเอง มันคงจะเป็นเวรกรรมของลูกผมจริงๆ ที่ได้เกิดมามีแม่แบบนั้นน่ะ ความจริง ผมก็ไม่อยากที่จะเล่าเรื่องของภรรยาให้คนอื่นฟัง แต่ถ้าว่าความอัดอั้นตันใจมันมีเยอะ ได้ระบายออกมาบ้าง ผมก็ดีขึ้น ทุกๆเย็นหลังเลิกงาน ผมจะขับรถมารับลูกที่บ้านแม่ของผม ลูกของผมจะกินนมจากพี่ยุพา จนอิ่ม แกก็จะหลับมาในรถ ตื่นขึ้นอีกทีก็ตอนหิวนม ซึ่งถึงตอนนั้น ผมก็จะพาแกเข้านอนในห้องแล้ว เมื่อลูกร้อง หิวหรือไงลูกรอเดี๋ยวนะเดี๋ยวพ่อจะชงนมให้ อ้าว นมหมดกระป๋องนี่หว่า ตายจริงแล้วทีนี้จะทำไงดีวะเนี่ย ร้านขายนมแถวนี้ก็ไม่มีซะด้วย ผมลืมบอกไปว่า ถึงตอนนี้ ลูกของผม เริ่มที่จะปรับที่จะกินนมจากขวดได้แล้ว จึงไม่ยากที่เวลาแกร้อง ผมจะจับขวดนมยัดใส่ปากแกเลย แต่วันนี้ มันเกิดจนปัญญาขึ้นมา ผมไม่สามารถที่จะไปหานมที่ไหนมาชงให้แกได้ ซึ่งมีทางเดียว ก็คือผมต้องให้ภรรยาผมมาทำหน้าที่ของแม่เขาบ้าง ไม่นะพี่รินจะออกไปเที่ยวกับเพื่อนน่ะ ริน รินให้ลูกกินนมก่อนไม่ได้หรือไง ไม่ได้หรอกพี่ถ้าขืนให้กินน้ำนมมันไหลออกมา เสื้อผ้าของรินน่ะก็เปื้อนหมดนะสิ รินไม่เอาด้วยหรอกนะ แล้วจะทำยังไงรินจะปล่อยให้ลูกร้องแบบนี้หรือไง จะไปยากอะไรล่ะพี่ก็ขับรถเอาไปซื้อนมที่ร้านขายนมหน้าปากซอยมาสิ แต่รินก็รู้นะว่าที่นั่นมันไกลจากบ้านเรามากขับรถไปกลับน่ะ จะต้องใช้เวลานานนะ ลูกก็หิวตายกันพอดี รินเอานมให้ลูกกินก่อนไม่ได้หรือยังไง ไม่ได้ พี่กับลูกนี่เรื่องมากจริงๆนะ ให้ออกไปซื้อก็มีปัญหา รินไม่สนใจแล้วล่ะ จัดการอะไรก็จัดการกันไปเถอะเอากุญแจรถมา รินจะออกไปเที่ยวแล้ว แสบไหมล่ะครับภรรยาของผม เธอขับรถออกไปหน้าตาเฉย ทิ้งให้ลูกร้องไห้อยู่ในอ้อนกอดของผม ถึงเวลานี้ ผมต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้า คือเอาน้ำใส่ขวดนมป้อนลูกประทังความหิวให้แกไปก่อน จากนั้น ผมก็รีบต้มข้าว เพื่อที่จะเอาน้ำข้าวมาให้ลูกกิน โอ้ทนกินน้ำข้าวไปก่อนนะลูกพรุ่งนี้เช้าพ่อจะรีบพาลูกนะไปหาป้ายุพา ลูกจะได้กินนมที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยแร่ธาตุ ถึงตอนนั้นกินให้พุงกางเลยนะลูกนะ ลูกของผม เหมือนแกจะรู้ชะตากรรมของตัวเอง แกเกิดหัวเราะชอบใจตอบผม แล้วไม่นาน แกก็หลับปุ๋ยไปแล้วก็ไม่ร้องกลางดึกอีกเลย จนกระทั่งเช้า แกจึงส่งเสียงขึ้นมาอีกครั้ง เด็กบ้าเนี่ยแหกปากร้องตั้งแต่เช้า ฉันเพิ่งจะหลับตาลงได้ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง เงียบนะเงียบเดี๋ยวนี้ ริน ทำไมถึงพูดกับลูกแบบนั้นล่ะ ลูกยังเล็กมากนะแกไม่รู้เรื่องอะไรหรอกนะ รินนั่นแหละ ที่ไม่ยอมนอนแต่หัวค่ำเอง เพราะมัวไปเที่ยวจนกลับมาเกือบเช้าแบบเนี้ย นี่พี่กล้าว่ารินหรือไง ไปเลยนะออกไป ออกไปจากบ้านทั้งพ่อทั้งลูกนั่นแหละ รินจะได้นอนให้เต็มอิ่มออกไป ดูสิครับ บ้านก็บ้านผม รินกล้าไล่ผมออกมา ผมไม่น่าแต่งงานกับผู้หญิงอย่างเธอเลยจริงๆเธอเป็นเมียก็ไม่ดี เป็นแม่ก็ไม่ได้ ผมเริ่มหมดความอดทนกับภรรยาของผมแล้ว คิดที่จะเลิกกับเธอ ให้รู้แล้วรู้รอด แต่เมื่อมองเห็นหน้าลูกของผมทีไร ผมก็ไม่อยากให้แกเติบโตมา ต้องเป็นเด็กกำพร้า ผมจึงต้องอดทนกันต่อไป ริน นี่รินเอาเข็มขัดอะไรมาคาดท้องน่ะถึงได้ใหญ่โตแบบนั้น อ๋อก็เข็มขัดกระชับสัดส่วนนะสิพี่ พี่เห็นไหมล่ะเอวของรินน่ะหายไปเกือบห้านิ้วในเวลาไม่กี่วันเนี่ยละ อะไรทำไมมันจะมหัศจรรย์แบบนั้นล่ะ รินคิดไปเองหรือเปล่า ไม่หรอกพี่ ตอนที่คลอดลูกใหม่ๆนะนะ เอวของรินน่ะเป็นชั้นเลย แต่พอมาตอนเนี้ย เห็นไหมล่ะ มันบางลงจนคอดกิ่วเลยนะ แหมของมันแพง มันก็ดีแบบนี้แหละพี่ แพงหรือไงริน แล้วเข็มขัดเส้นเนี้ย มันอันละเท่าไหร่ล่ะ หมื่นกว่าบาทพี่ อะไรนะ เข็มขัดเส้นเดียวเนี่ยนะราคาเป็นหมื่น แล้วรินเอาเงินที่ไหนไปซื้อล่ะ ก็บัตรเครดิตของพี่ไงล่ะ รินเอามันไปรูดแล้วก็ได้ของมาใช้ปรับปรุงตัวเองสวยเช้งอย่างที่เห็นนี่แหละ รินตอบผมอย่างหน้าตาเฉย นั่นเท่ากับว่า เธอเอาบัตรของผมไปซื้ออะไรไร้สาระ แล้วผม ก็จะต้องมานั่งผ่อนหนี้ให้กับเธอ เวรกรรมอะไรของผม ทำงานมาแต่ละเดือนยังแทบจะไม่พอกิน ไหนจะค่าเช่าบ้าน ค่าผ่อนรถ ค่านมลูก นี่ยังไม่รวมค่ากินไปวันๆอีกนะ ภรรยาของผมไม่ช่วยผมประหยัด แถมเธอยังใช้เงินโดยไม่คำนึงถึงความจำเป็น เมื่อเป็นเช่นนี้ ผมจึงต้องมีมาตรการขั้นเด็ดขาดกับเธอแล้ว และผมก็ถือโอกาสนี้ บังคับให้เขารับผิดชอบเลี้ยงดูลูกของผมด้วย ริน ต่อไปนี้นะ พี่ขอห้ามไม่ให้รินซื้อของไร้สาระพวกนี้มาใช้อีก พี่มีเหตุผลอะไรจะมาห้ามริน ก็เพราะว่าของแบบนี้มันสิ้นเปลืองโดยเปล่าประโยชน์นะสิ พี่ว่าเก็บเงินเอาไว้ให้ลูกดีกว่านะ ลูกเราน่ะกว่าจะโตจะต้องใช้เงินนะริน แม้พี่มันจะมากมายอะไรกันนะ ค่านมก็ไม่เปลืองมากไม่ใช่หรือไงเพราะว่ามีคนเขาบริจาคให้กินในตอนกลางวัน ส่วนกลางคืนก็กินนมกระป๋องไม่กี่ขวด แค่เนี้ยมันจะหมดเงินสักเท่าไหร่กัน ตอนนี้น่ะมันไม่เท่าไหร่หรอกนะ แต่เราจะให้ลูกกินนมคนอื่นไปตลอดมันไม่ได้นะริน พี่เกรงใจเขา แล้วพี่ก็คิดว่า เดือนหน้า พี่จะไม่เอาลูกไปบ้านพี่ยุพาอีกแล้ว อ้าวทำไมล่ะพี่ แล้วลูกจะกินนมใครล่ะ ก็จากรินน่ะสิ รินต้องเป็นคนเลี้ยงลูกเอง แล้วก็ต้องเอานมให้ลูกตัวเองกิน ไม่มีทาง รินไม่ทำอย่างนั้นเด็ดขาด ถ้ารินไม่ทำ รินก็จะไม่ได้เงินรายเดือนจากพี่ แล้วพี่ก็จะไม่ให้รินถือบัตรเครดิตเสริมของพี่ด้วย พี่จะยกเลิกบัตรทุกใบที่รินถืออยู่ทั้งหมด และอีกอย่างนะ ถ้ารินไม่ทำตามที่พี่บอก พี่จะพาลูกไปอยู่ที่บ้านของแม่พี่ รินอยู่บ้านหลังนี้ ก็รับผิดชอบค่าเช่าแล้วก็ค่าใช้จ่ายเองทั้งหมด รินจะว่ายังไง รินรู้ว่าพี่คงไม่ทำแบบนั้นแน่ พี่แค่ขู่รินใช่ไหมคะ ไม่ได้ขู่ พี่ทำจริง เพราะพี่น่ะหมดความอดทนกับรินแล้ว รินเป็นเมียที่ไม่ช่วยส่งเสริมผัวเลย แต่ช่วยให้ผัวตกต่ำล่มจม และที่ร้ายไปกว่านั้น รินเป็นแม่ที่เลวมาก รินไม่เคยสนใจลูกเลย มัวแต่วุ่นวายกับเรื่องไร้สาระ จนลืมว่ามีลูกอยู่อีกคน ถ้ารินไม่ปรับปรุงตัวเอง รินก็คงอยู่กับพี่ไม่ได้อีกแล้ว ครั้งนี้ผมเอาจริง คำพูดของผมทำให้รินถึงกับอึ้งไปนาน ความจริงแล้ว ผมก็ยังมีความรักรินอยู่ แต่ในเมื่อเธอทำตัวแบบนั้น ผู้ชายคนไหนบ้างล่ะ ที่จะทนได้ โอกาสที่ผมให้ริน ถ้าเธอยังมีสมอง เธอคงคิดได้ และก็คงยอมรับเงื่อนไขแต่โดยดี ค่ะ รินยอมรับตามที่พี่บอกก็ได้ ดี อย่างนั้นพี่จะให้เวลารินหนึ่งอาทิตย์ เพื่อเตรียมความพร้อมในการเป็นแม่ที่ดี อาทิตย์หน้านะ ลูกจะต้องอยู่ในอ้อมแขนของรินทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืน ขนาดนั้นเลยหรือไงพี่ แล้วรินจะเอาเวลาที่ไหนออกไปร้านเสริมสวยแล้วก็เที่ยวกับเพื่อนล่ะ พี่ไม่รู้ พี่รู้แต่ว่า รินได้ทำเรื่องไร้สาระมามากแล้ว ถึงเวลาที่จะต้องหันมาดูแลแล้วก็ให้ความอบอุ่นกับลูกได้แล้ว และอีกอย่างนะ ตอนกลางวัน อย่าคิดว่าจะทิ้งลูกไว้ที่บ้านแล้วหนีออกไปข้างนอกนะ เพราะว่าพี่น่ะ จะไปรับแม่พี่มาอยู่ที่บ้านหลังนี้ แล้วก็จะคอยจับตารินไว้ตลอดเวลา ทำไม ทำไมพี่ต้องโหดร้ายกับรินขนาดนี้ด้วยล่ะ การดัดสันดานเมีย มันเป็นเรื่องยากสำหรับผม แต่ผมก็ต้องทำ เพื่อลูกของผมเอง รินได้ทำตามข้อตกลงที่ให้ไว้กับผมอย่างฝืนใจเต็มทน เธอเลี้ยงลูกแบบขอไปที ลูกยังไม่ทันกินนมจากเต้าของเธออิ่ม รินก็จับปากลูกออกแล้ว เอานมขวดยัดใส่ปากต่อ จากนั้นก็วางลูกลงเปล แล้วรินก็เข้าไปอบซาวน่าในห้องน้ำ เธอใช้เวลาอยู่ในนั้นเป็นนานสองนาน เพราะไม่อยากที่จะออกมาเลี้ยงลูก แม่ของผม จึงต้องทำหน้าที่ดูแลหลานต่อจากเธอ ริน แม่จะอุ้มยายหนูไปเที่ยวที่สนามหญ้าหน้าหมู่บ้านหน่อยนะ ค่ะ เอาไปเลยแม่ ไปยิ่งนานยิ่งดี หนูจะได้มีเวลาให้กับตัวเองนานๆ รินยังคงเพลิดเพลินกับเรื่องไม่เป็นเรื่องของเธออยู่เหมือนเดิม การที่แม่ของผมมารับอาสาพาหลานออกไปพ้นจากอกเธอ เธอจึงสบายอารมณ์ แล้วก็เผลอนอนหลับคาห้องน้ำ จนกระทั่งช่วงเย็น แม่ผมกลับมา รินก็ยังไม่ยอมออกมา อะไรกันเนี่ย เย็นแล้วยังไม่เลิกอบตัวอีกนะ ริน แม่กับยายหนูนะกลับมาแล้วนะ เงียบ ไม่มีเสียงตอบกลับมา แม่ของผมผิดสังเกต แม่ก็เลยปีนหน้าต่างดู และแล้ว แม่ของผม ก็เห็นรินนอนหมดสติอยู่กับพื้นห้องน้ำ แกจึงไปตามคนมาช่วยพังประตู แล้วก็นำรินออกมา เธอตายแล้วป้า คงขาดอากาศหายใจ เพราะว่าเธอน่ะดันเอาเตาถ่านเข้าไปต้มน้ำสมุนไพรในนั้น ความที่มัวแต่เพลิดเพลินกับเรื่องไร้สาระ รินภรรยาของผม จึงต้องมามีจุดจบก่อนที่จะสวย หรือนั่น อาจจะเป็นกรรมสนองที่รินได้รับ เพราะว่าผู้หญิงอย่างริน ไม่เคยสนใจลูกเลย การที่เธอต้องมาตายแบบนั้น นั่นเป็นเพราะว่า เธอหลีกหนีหน้าที่ของความเป็นแม่ที่ดี ผมไม่เสียใจเลย กับการจากไปของริน เธอตาย ด้วยการทำตัวเองแท้ๆนี่ถ้ารินเป็นเหมือนแม่คนอื่น ป่านนี้ เธอก็คงจะมีชีวิตอยู่อย่างมีความสุข ที่ได้เห็นลูกเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆในอ้อมกอดของเธอ ปัจจุบันนี้ ลูกของผมมีอายุแปดเดือนแล้ว ร่างกายอ้วนจ้ำม่ำ เพราะว่าพี่ยุพา เอาไปกินนอนอยู่ที่บ้านของแกเลย ส่วนตัวผม ก็ได้กลับไปอยู่บ้านของแม่ แล้วก็ไปหาลูกทุกวัน ลูกผม ไม่เคยขาดสารอาหารและขาดความอบอุ่น ถึงแม้ว่าแกจะไม่มีแม่อยู่ในโลกนี้แล้ว แต่ก็ทำให้แกเติบโตขึ้นมาอย่างมีคุณภาพได้ เพราะว่าแก มีพ่อที่แสนดีอย่างผม อย่างมีความสุขแน่นอนค่ะ